Yo Hero Fin CHM Studio Quest on the Rap ฮะ เจอกับ Fern Fern มาให้กูมาสั่งมาสอนสัมผัสแห่งกรไอเด็ก สัตว์ที่กูให้มึงแรปก่อนเพื่อจะดูเชิงและกำจัด รอบแรกมาเจอกับกูกูว่ารอบนี้มึงคงซวยเพราะแดมมาเจอกับฮีโร่โชว์โง่ดิกูให้คู่
กูจับไม่คำกระแทกทุกสับแสลงเพื่อดิดเฮียรอบแรกมาเจอกับมึงกูบอกตรงๆกูมาแค่เก็บเบี้ยท่อนแรกไม่ต้องแปลกใจที่กูอ่อนให้เพราะกูแค่ทักทายพอหลังจากนี้มึงฟังลำกูต้องกลับไปชักตายไอ้เฮีย Fern's ไอ้สัตว์เด็กน้อยถุงยางไซ36กลับไปไถนะของมึงตกดึกว่างๆก็หาสแคตกบตอนมึงแรปลำมึงทำไมมันถึงช่างดูโง่รายการนี้มึงแพ้กูแน่รายการโชว์มีก็แพ้ให้กูโครามกูพันปักษาซัดเข้าหน้าเหมือนซาสึเกะพอมึงเริ่มหน้าชาเดี๋ยวกูประคบด้วยลอรีเอะบอกชื่อขึ้นต้นสอเสือแล้วลงท้ายด้วยตอประตักก็แค่ตัวแดกของเหลือแล้วเสือกชอบยัดทวารหนัก แดกสมั่งน้ำแบนไม่ใช่แค่แงนกระดกแต่เหล้าขาวควยก็แม่งกระติดสึกอยากจะริดไปเย็ดสาว
เย็ด
ไม่คนผ่านเดโมรู้ไหมไอ้โง่เพราะมึงมันกาเกินกูถามเด็กออทิสติกว่ากาคือใครมันบอกไอ้เหี้ย Fern's และนี่สี่บาร์สุดท้ายที่กูจะปิดบัญชีดำมึงเลิกแรปหัวไอ้ทิศแล้วไปเป็นศิษย์ไอ้เนนคำรอบนี้มึงดิดกูทุกคำที่ใช้มันดูช่างไรค่าหากอยากชนะกูรีบกลับไปฝึกแล้วมาอีกปีหน้า
ฮ่า